สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 4 ถึง 10 ตุลาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมถุนจะมีความมุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจในการงาน การเรียนนะคะ สามารถรวบรวมพลัง ความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จได้นะคะ คุณจะมีพื้นฐานของความมั่นใจในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ก็จะทำให้สร้างสรรค์ผลงานได้สำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ที่คุณคาดหวัง สัปดาห์นี้อาจจะมีคนอยากลอกเลียนแบบ หรือว่าอยากทำได้ทำเหมือนอย่างที่คุณทำนะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ อาจจะมองคุณเป็นไอดอลนะคะ หรือว่าคนที่ ประสบความสำเร็จแล้วอยากเดินตามนะคะ เรื่องของการงาน การนำเข้าส่งออกก็ถูกโฉลกนะคะ การซื้อมาขายไป การงานที่เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวเดินทาง การต่างประเทศนะคะ ก็จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาหรือมีโอกาสใหม่ๆ ทำให้เกิดโชคลาภเข้ามาได้นะคะ การเงินนะคะ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จจากสิ่งที่หวังสิ่งที่คาดไว้ รายได้นะคะ จากงานประจำ แล้วก็อาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายช่องทางนะคะ บางคนนะคะที่เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ การลงทุนเล่นหุ้นต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสได้กำไรเข้ามา ชาวเมถุนมีเกณฑ์ได้รับโบนัสค่าคอมมิชชั่นอย่างที่หวังนะคะ ขอให้กล้าพูดกล้าเคลียร์นะคะ ก็มีโอกาสได้ลาภลอยด้วยเช่นกัน เรื่องของสุขภาพมีความแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ พร้อมที่จะลุยทำงานอย่างเต็มที่ในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์พบรักกับคนที่มีสายงานเดียวกันนะคะ หรือมีคนที่แอบปลื้มแอบเล็งชาวเมถุนอยู่ก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถโปรยเสน่ห์ได้เต็มที่ เรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะลุยกันในเรื่องของการทำงาน การสร้างครอบครัวให้มั่นคงนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือเพื่อแข่งขันกับคู่ต่อสู้ภายนอกก็ได้หรือมีปัญหาที่ต้องแก้ไขร่วมกัน ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ มุ่งมั่นมีพลังสำหรับชาวเมถุนในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ